สสวัสดีครับ รอไกลวิทย์อยู่นะครับตอนนี้หมวดปรามจ่าอาร์ตนั่งทำอะไรกันครับเนี่ย
ปั่นคลิปปั่นคลิป
นั่งรอไฟครับตอนนี้
อ๋อได้ได้อะไรมาครับ ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
หมูกระทะครับ
อ๋อจ่าอาร์ตได้หมูกระทะมา
จัดหมูกระทะครับวันนี้
ฉลอง
ฉลองเลื่อนยศสูงขึ้นครับ
เงินยศสูงขึ้นนะครับ
หัวคือมีแต่กล่องเนาะอ๋อ
เอาแล้วป้าสาก็มาแล้วครับวันนี้
เฮ็ดหยังต้องระวังเด้อว่าเด้อกล้องร้ายเด้อเด้อ
เออ ว้าวโอ้กล่องลายเห็นเนาะ
โอ้ บ่าวนุดังไฟติดอหลีเนาะ
กินแล้ว
เอานู่ดังวะ
อาชีพนั่นนี่นะ
แมน
อ๋อนู่นนี้นะครับนู่นนี้
เอา จริงๆติดแล้วติดแล้ว
สารกำลังแรงนะคะ เราก็เราจะทาน
เอาเดี๋ยวไปเอาหมูมาสมทบนะครับเสื้อซี่โครงหมูมาด้วยครับไม่ใส่นะนี่ครับซี่โครงหมู เสียวไปเฮ็ดสีอ้อมใส่อั่นแกงหน่อไม้บ่อ๋อต้มต้ม
อ่าหมู
ซี่โครงหมู
ข้างในก็เป็นปลา
บิ๊ก
เอาไก่วิทย์ไก่วิทย์
บิ๊กมาเร็ว มา
มารับมอบนะเนี่ยเอาไปแซ่ไว้
เอาหยังมาฝากนี่เร็วๆ
ถ้าต้มมาเบิดกับทอดน้ำกันเลยนะ
ของฝากนะคะ ของฝากอ่ามาแล้วมาแล้ว
แล้วแต่เชฟ
มาแล้ว
แล้วก็เชฟ
คืออะไรนี่
ซี่โครงกระดูกข้าง
ให้อีแม่ต้ม
เอาเบิ้งกล้องเนี่ยเบิ้งกล้องเนี่ยเดี๋ยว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 
ยิ้มพร้อม
เอาจะบังนะเออเนี่ยเห็ดปกเห็ดปก
กูมีแต่กล้องเฮ้ย
มีแต่กล่องมาติ
เดี๋ยวก็ชิมเดี๋ยวก็ชิม
เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เอาไปกินข้างในปะ
ฮะ
กินในปะ
แมนบ่มีของนางบ่หลายคน
จ่าอาร์ตเตรียมเตาแล้วนะครับ
นั่งเป็นแถวเอา
ขอบคุณจ่าอาร์ตนะครับ วันนี้เป็นเจ้าภาพ
แอบฟัง
มีน้ำโคกอยู่ด้วยน้ำโคกอยู่ในรถ มีน้ำแข็งปะ
น้ำแข็งเดี๋ยวไปซื้อเอาร้านมาต่อยก็ได้
ไปซื้อน้ำแข็งนะไกลวิทย์ไกลวิทย์ไปไกลวิทย์เอาโคกนะครับโคกเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเอาเครื่องดื่มก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นโค้กนะครับ กับสไปซ์นะครับ เราไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ กินน้ำหวานอย่างเดียวครับ สายเนี่ย
โอ้เครื่องดื่ม
น้ำหวานนะครับ เราไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับ
มีคนบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังขี้ข้านขึ้นมานี่
จะกินเครื่องดื่มหวานๆเหรอ
แมนครับ แก้เมื่อย
จะได้หวานเนาะค่ะเนาะ
เสื้อไปถามแม่มันเบิ่งน่ะบ่เสื้อไปถามแม่มันเบิ่ง
ไปล้างข้างกันนะครับ
ไปซื้อเบียร์มากินนี่ละเวียกบ่เฮ็ด
ขายแต่ทางเรื่องจอพี่น้อง
บ่ไปก็ได้ลูกบ่ไปก็ได้
นี่นะครับจากอาร์ต
ไปเอา
อาจากอันจังนะครับ
อันจังนะครับสสั่งตรงมาแต่พระนครนะครับเนี่ย
ถามบ้างเด้อ
เมืองหลวง
เรียนข้างได้ว่า
เมืองหลวงครับ
แม่เอาเงินมายืมในสองร้อย
เอาเตาเดียวเลยบ่
แม่
เอา
เออ
เอาเงินมายืมสองร้อย
หรือสองเต่า
มีสองเตา
พอแล้ว
เครียด
เด้อ
เออ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่ข้างหลัง
โนโน
ฮะ
มาก่อไฟอีกดูเต่านึงอ่ะ
บอกอล่ะคีบตัวนี้ใส่เลย
เออคนมีไฟน่ะ
แมน
ได้อยู่อืม
มาเฮ็ดเร็ว
นี่ครับจากอาร์ต
มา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 เดี๋ยวไปซื้อขนมให้กิน
ปานเด็กหน่อยเถอะเนาะ
ใส่ละแผ่นอันนั้นอีกแผ่นหนึ่งอืมตั้งทางนี้ เดี๋ยวหาเอาสารมาปูก่อนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาเอาเสืออยู่ข้างในก่อน
บ่มีหยังบ่มีหยัง
ไรวิทย์ซื้อน้ำแข็งไหม
มาเด้อบิ๊ก
เอาแล้วนู่นนี่โยกเอาซูมซูมซูมเข้าไปมัน
เรียกว่า
ก็แต่กล่อง
นั่นน่ะ
อย่าปาก
เลย
พวกคนละอึดอัดเลยแม่
เฮ้ยไอ้ลืมเสือไปเด้อเสือเสือเสือ
อีกเตานึง
แมนในหอยค่ะ
อ่ะคนมีไฟคนมีไฟ
ไอ้แม่งอันนี้หลายใช่ไหม
เอามาลงหมอกันเบิดอันไหนก็เอามาคีบใส่กันนี่
อีกเตานึง
แล้วคนมีไฟเออคีบคีบ
ดิคีบใส่กันดิ
ฮะ
คีบใส่กันเออ
เออเอาอันนั้นขีบใส่
มา
เอามาอีกแนวห้อง
นี่นี่นี่อยู่ข้างหน้า
โอ้อันนี้ร่างการแต่ว่าสาว่ายน้ำไหมนี่ครับสระว่ายน้ำน้ำมนต์นะครับ หลังจากประกอบ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านแต่ยังไม่ได้เดินไปหาลุงนะครับ เห็นลุงลุงขึ้นหลังคาอยู่นะครับ อันนี้ลุงขึ้นหลังคาอยู่ร้านช่างพงนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์หลังบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปแม่บิ๊กมา
มันเป็นน้ำแข็งไอ้น้ำแข็งมุนๆเห็นปะ
อยู่ใส่ถ้าร้านนี้แม่นเลย
เออน้ำแข็งนะ
บิ๊กเฮ็ดหยังอยู่บิ๊ก
น้ำแข็งมุนก็
ว่ามันไปซื้ออยู่ร้านอื่นรถไปซื้อของเลยพ่อโทรหาจ่าเอ็มกับบ่รับ
โทรตอนไหน
โอ้ยไปเบิ่งในไลน์หน่อย
สงสัยขึ้นเขาบ่มีขึ้น
เนี่ย
ติดบ่ล่ะติดเยอะ
อีด
นี่ครับ
ติดติดทานอันนี้มันติดง่ายอยู่
สองเตานะครับ
ไปหัวต้วย
ฉลองจ่าสิบโท
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
อาร์ต
หยอกกันอีกแล้ว
ต่อไปก็ติดหมวดเลย
หยอกกันอีกแล้ว
อืมสาธุ
เอา เดี๋ยวมา
เอาแปดยังแปดยัง
ฮะสามขวด
ว่ามันเก่งเรื่องแสงดีนะ
เดี๋ยวกุญแจรถ
ลายแท้
อันนี้คือเอาไว้ตรวจเวรนะครับเนี่ยสะท้อนเสียงนะครับเนี่ยวิบวับวิบวับ
กุญแจรถได้ไหม
เออ สะท้อนแสง เอ้า ก็อยู่หันตัวบ่ได้เอาไปใส่
โอ้ใส่เสือทีมวะเนี่ย
เออ
นี่
แดง
สอง
ตัวมาไม่อายนะไม่อายสักตัวนะ
กันน้ำเงินมันบ่ถือกันแน่
ทีมสองไอ้น้องค่ะ
จ้าขอทางไหนว่ามืออื่นใส่
คาเฟ่อเมซอน
โอ้
แดงกันน้ำเงินมันบ่ถือกัน
ได้ยินไหมวะนะ
โอ้ยอย่าบอก
ใส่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 มาโซ่นะมาโซ่นะ
ยาก ใส่เหรอเด้
มือไหน
ใส่มือมามือก่อน
อืมบ่แม่นเสียงปะแตนมาหรอก
โอ้บ่เห็นน้ำ
น้ำอื่นก็สิใส่อยู่
โอเค
อืมเจ๊
ลายพินนะครับ ไม่โดนเหลืองนะครับเพลงนี้
ไดียินสุเศร้าจะเพิ่นม่วนหยังอีแม่น่ะ
ตื่นเช้ามาเอาแล้ว
ว่าแต่ลืมตาเปิดล่ะจะเพิ่นม่วนหม้องใด
อืม
มันมันเป็นเพลงแบบฟังเรื่อยๆนะเป็นดนตรีแบบฟังแบบนุ่มหู
ของฝาก
เออ เห็นใน story อยู่ เอามาชิมดู
เอาอาปาก ไม่ให้จ่าเอ็มชิม
ให้ลองกินเด้อ
เอาพอกินก่อนจะต้องกินก่อน
มันจะมือไหนเราเนี่ย
ก็มือนี่ล่ะต้มมังแรงนี่ เอา
เอาหนูคำหนึ่งหนูคำหนึ่งเอา
กิน เอาให้จ่าเอ็มกินก่อน
เฮ็ดปกเฮ็ดปก
เออข่อยก็กินอยู่
อ๋อญี่ปุ่น
เอาเดี๋ยวโนกินก่อน
ให้จ่าเอ็มกินก่อน
โนกินก่อนหนู
เจ้าสิบ่กล้ากินน้ำคันข่อยกินนั่นเจ้าต้องกินก่อนนะข่อย
คำใหญ่โพด
บ่ใหญ่ละพอดีซ้ำนี่น่ะ
จ่าเอ็มกลัวจ่าเอ็มยานแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ย
พอดี
เอา เอาลองจะคำ
ป้อนได้นี่กันบ่แพงมาป้อนได้นี่
อื้อหือ
เออเออเออ
โอ้เผ็ดเหรอ
เฮ้ย
หนูเอาเอาเฮ็ดปกเฮ็ดปก
เตรียม พูดน่ะ
อื้อ
พูดน่ะ
มันแซ่บมัน
หือ
โดยเฉพาะเลยว่ะ
กินได้
เออแซ่บเลยเหรอ
แซ่บมันแซ่บ
แน่
อ๋อติดใจติดใจก่อน
แต่ว่าจี๊ดจ๊าดดีว่ะ
นุสั่งซื้อมาสองรอบแล้ว
อืมมาซื้อมาใส่
สั่ง
ออนไลน์บ่
พูดน่ะโอ้ยแมน
มึงไหนมึงไหน
ลาซาด้า
มึงไหนเนาะเป็นไงเป็นไง
เดิมๆมันบ่เผ็ดแล้ว มันจืดแล้ว
เผ็ดเผ็ดอายเผ็ดยัง
มันจืดแล้ว
จ่าเอ็มกินครั้งแรก
ลองลองโคกมากแล้วโคกโคก
ไปแล้วบอบิ๊กไปแล้วบอ
น้ำโคกก็บ่อยู่
บิ๊กไปแล้วบอ
โอ้ยคันเริ่มแรกนี่แฮงสุดยอดเลยเดี๋ยวมันบ่ค่อยเผ็ดล่ะ
เผ็ดคูณสิบป่ะเนี่ย
หนึ่งล้านสโควิว
โทษนะโอ้ย
มามามาเลเซีย
แม่น
อืม
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ
ว่าอยู่
มันบ่ค่อยเผ็ดแล้วมันเริ่มจางแล้ว
เผ็ดเผ็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องลุง
อายเผ็ดอยู่เนี่ย
ค่อยบ่เผ็ดแล้ว
เสืออีสาน Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มาดูดังไฟก่อน
ปาด
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไฟติดแล้ว
หาหน้าไหมเมนูเห็นบ่เนี่ย
จะเอาเครื่องมาบิดเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดจ้าซิมหรอบ่
บัวครับ
จ้าไม่ใจอ้าว
ไปเรียกน้องมาเนาะเรียกโอมน้ำมนต์มา
เอาไม่แม่อันนึงนะ
นี่ครับจ่าจะเต็มครับวันนี้เอาเตามาความบ่
งาน
อืม ก็ยินดีนะครับ แสดงความยินดีกับจ่าอาร์ตนะครับ
อีกรอบ
หมวดปาล์มยินดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
มีแล้วค่ะ
โอ้เผ็ดอีเรือปากแดงเลย
ทำใหญ่โพด
โอ้ หัวขึ้นเลยเนี่ยว้าหนูล้างยาด้วยมามาหวดไหม
อุตส่าห์เฮ็ดไว้ถ่ายได้
เผ็ดมากนะครับ
ว่าจิตแต่เริ่มแรกว่าจิต
มาม่ามาเลเซียนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าใครชอบกินเผ็ดแนะนำเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเรือ
จะอาเอาเอากระติกน้ำมาให้ป้าเลย
คันเจอแรกๆนั่นอยากบอกเลย
ไอ้
ช่วงยังฮ้อนๆนี่
ไอ้คำแรกเนี่ยเนี่ย
ป้าจะเอาน้ำใส่ถังไว้ก่อนเราจะเอาใส่น้ำแข็ง
ช่วงยังฮ้อนๆ
อุ้ย
อืมหยัง
กระโตะ
แก่บ่
อันไหนกันนุช่วงมันฮ้อนเป็นไง
โอ้ย
หนักกว่านี้บ่
กูอยากบอกอยู่
กินข้าวครับ
มนมาแล้วมน
โอ้
มันกินตับ
ได้ยังหมูกระทะมาแล้วครับ
หมูกระทะ
แม่มาแล้วหรือยังลูก
มาแล้วเอานี่มาให้ผม
โอ้แม่มาแล้ว
ย่ำตัวหน่อย
พี่โอมอ่ะ
มนเป็นไงที่บ่อสระน้ำ
อะไร
เล่นมันเลยใช่ไหม
ว่างเลย
กว้างไงตีลังกายี่สิบตลบก็ไม่ชนกัน
โอ้ชนนะว่าแปดเก้าคนหนูเล่นนะ
ไห้สองเทื่อพุ่น
อืม
โอมน้ำมนต์ก็แจ็คโดนอีหยังคนไห้แล้ว
ให้งากๆเลยใช่ไหม
ไห้ตัว
ไม่ได้ร้อง
โอ้ป้าแตนซื้อ
ผมไม่ได้ร้องนะภาษา
เนี่ยงเนี่ย
ตำกุ้งสด
ภาษาดูยังไงผมร้องผมแค่นั้นตาลงกลเฉย
ของชอบน้ำมนต์นะครับกุ้งเอ้ามนต์กินดิบเหรอ
กุ้งสดนะครับ
โอ้ยนั่นแหละแนวเพิ่นมัก
อืมมนต์ใส่ดิบเลยนะครับ
มักมีแต่แนวเพิ่นมัก
อืมเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ๆก็
แซ่บ
เสียบ
เบิดเท่านั้นแหละเนาะค่วามแซ่บ
นี วันนี้เล่นไปกี่ชั่วโมงเนี่ย
อืมอืมเหรอ
โอเคนะครับบรรยากาศ
น่าจะหนึ่งชั่วโมงกว่าเลยครับ
ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เจ็ด เจ็ดชั่วโมง
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อ๋อนึกว่าเจ็ดชั่วโมง.